นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ร้านอาหารกลางทุ่งนานะคะ เราจะมาทานอาหารกลางทุ่งนานะคะ บ้านนอกบ้านนอก อะไร เออ ปล่อยให้ดูไม้ โอ้ยขับเร็วขนาดนี้นะ <laughs> มันนอกจริงไหม <laughs> อันนี้ทุ่งข้าวสาลีนะคะ ใกล้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะเพื่อนๆ ดูซิร้านอาหารกลางทุ่งนานะ เราจะมาทานอาหาร ดันไม่รู้ว่าร้านอาหารเปิดหรือเปล่า มาเพราะความหิว ดูซิดูซิเปิดหรือปิด เปิดหรือปิด รุนรุนรุน บ้านนอกบ้านนอก โอเค ร้านแรกปิดวันจันทร์นะคะ ไปแบบหน้าแตกมากเลยคือร้านปิด
Ja, montags bestimmt auch Ruhetag.
ทีนี้ก็จะมาร้านนี้ อย่าบอกนะว่าวันจันทร์ปิด เนี่ยเดี๋ยวดูเช็คร้านนี้ดูว่าเปิดไหม ตลอนหาอาหารเย็นนะคะ ตอนนี้เวลาห้าโมงนะคะ มัน กระสุนหาย แดดเปรี้ยงเลย เหมือนบ่าย เหมือนบ่ายสามบ้านเราเนาะเข้าซอยนี้นะ น่าจะซอยนี้ ดูก่อนซอยนี้ เอ้ย น่าจะเปิด เออ รุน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  น่าจะเปิดมา หรือยังไง เนี่ย อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องเข้าไปเช็คดูว่าเปิดไหม เขารับ walk in ไหม เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะ book ใช่ไหมเฮ้ยแต่มีรถจอดเยอะนะ น่าจะ น่าจะนะ เออ ลองดู มาเดินไล่วายอีกแล้ววันนี้ หลังจากกินอาหารร้านอาหารก็มาเดินย่อยนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้วายมันกำลังออกช่อเนาะกำลังออกลูกอะ เล็กๆ ลูกเล็กๆ วันนี้เราได้มาทานร้านอาหารแรกที่เรามาครั้งแรกแล้วเขาปิดวันนี้เขาเปิดแล้วค่ะ เราก็มาทานกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
Ist immer schön.
จ๊ะเอ๋ อุ๊ยเจอแมลงเต่าทองด้วย โชคดีนะเนี่ย เดินค่ะเดิน มาเดินดูอ่าสวนดอกไม้อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ จะขอตัดอีกสักช่อสิคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้มันเหี่ยวหมดแล้วนี่ เหี่ยวค่ะเหี่ยวแดดมันร้อนมากค่ะเพื่อนๆดูสิ เหี่ยวเลย เดี๋ยวสาจะเดินดูว่ามีดอกสวยๆ ตัดไปฝากแม่ย่านะคะ สวยไหมอ๋อนี่ก็สวยนะ โอ้ ทานตะวัน สาไม่ได้มาประมาณสองอาทิตย์แล้วเนาะ มัน มันเหี่ยวแล้วอะ ตอนแรกดอกมันกำลังจะขึ้นตุ่มใช่ไหม ตอนนี้ก็คือดอกเหี่ยวอะค่ะ ไม่มีคนตัดเนาะ ตอนนี้แดดมันก็จะร้อน เปรี้ยงนิดหน่อยนะ ดูนี่ต้องข้าวสาลีนะคะ ได้เวลาเก็บเกี่ยวแล้วนี่ เหลืองหมดเลยนะคะ โอ้ โอ้ นี่สวยนะ สวยนะคะ ดอกนี้ก็งามนะ เสียงจะดังนิดหน่อยนะคะ มันติดถนนไง อุ้ยนี่สวยค่ะเพื่อนๆ เออ ดอกสีม่วงอันนี้สวยนะคะ โอ้ยเหี่ยวหมดเลยอ่ะ แดดมันร้อนด้วย วันนี้ก็สามสิบสององศานะคะ เมื่อวานนี้น่าจะดันไปถึงสามสิบสี่องศา สามสิบสี่องศาที่เมืองไทยก็ยังแบบธรรมดานะ แต่ที่นี่มันจะร้อนแบบแผดเผามากเลย เพื่อนๆดู เหี่ยวค่ะ ดอกนี้ก็สวยนะ แต่แต่ตรงดอกของโคนนี่จะเหี่ยวละ อันนี้ก็คือไม่มีคนตัดละ ถ้าอาทิตย์นี้มันไม่มีคนตัดเขาก็น่าจะโละทิ้งแล้วนี่ นี่ค่ะเพื่อนๆดูฝั่งนู้นก็มีคนตัดนะ ฝั่งนู้นก็สวย สาวก็คงไม่เดินไปนะ นี่ค่ะนี่ก็สวยนะคะ เพื่อนดู ฝนมันไม่ตกเนาะ อันนี้ก็คือต้นดอกไม้เหมือนกัน ชนิดเดียวกันเนาะ มันก็จะไม่มี ทำไมไม่มีน้ำมันใบมันเหลืองค่ะเพื่อนๆ ใบเหลือง เหี่ยวเลยนะ เนี่ย อยากจะเดินไปดูน้องเป็ด ตรงนี้นะ น้องเป็ด อืม ทุ่งข้าวสาลีฉันเหี่ยวเหลืองแล้วนะคะ อ่า แดดร่มลมตก ตอนบ่ายนะคะ น่าจะมีฝนตกนะคะเพื่อนๆ เนี่ย นานๆจ๋าก็จะออกมาเดินชมดอกมงดอกไม้ อุ๊ย ดอกนี้สวยนะเพื่อนๆดูนะคะ สวยเนาะ แต่โคนดอกมันจะไอ้นี่ไง เหี่ยวละ สวย นี่ก็สวยนะคะเพื่อนๆดู จะโชคดีมีดอกมะแรงมาตอมไหม ลองดู น่าจะมี นี่ก็มาตอมไอ้นี่ ตอมดอกสีขาวด้วย อือหือ อันนี้ก็สวยนะคะโอ้โหสีโอรสสวยมากเลย แต่เสียดายโคนดอกมันเหี่ยวหมดแล้วเลยค่ะเพื่อนๆนี่ สีนี้ก็สวย โคนมันจะเหี่ยวหมดแล้วค่ะสวยไหมดอกนี้ สีนี้สวยนะ แต่มันจะเหี่ยวแล้วค่ะ โอ้ดอกทานตะวัน นี่สีนี้จะแปลกนิดนึง อันนี้มันจะนอนแล้วค่ะ ล้มละ นี่ค่ะเพื่อนๆโอ้ นี่สวยนะ สีม่วง โอ้ย เหลือดอกเล็ก เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ เนี่ย ทานตะวัน งามอยู่ งามอยู่ เหลืออยู่ต้นเดียว อ่า โอเค ถ่ายให้เป็น เรียกน้ำย่อยนะคะ จ๊ะเอ๋ เจอแมลงเต่าทองด้วย โชคดีนะเนี่ย